เจตจำนงเสรี คืออะไร คือแนวคิดที่ว่ามนุษย์สามารถเลือกได้เองโดยไม่ถูกกำหนดอย่างเด็ดขาดจากปัจจัยภายนอกเช่น พระเจ้า ชะตากรรม หรือแม้แต่กฎทางฟิสิกส์ มันคือพลังอิสระที่เราเชื่อว่ามีอยู่ภายในตัวเรา แม้จะอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยแรงโน้มถ่วงทางสังคม ความเชื่อ ศาสนา และวิทยาศาสตร์ก็ตาม จุดกำเนิดเจตจำนงเสรีในยุคโบราณ ในสมัยกรีกโบราณ นักปรัชญาอย่างโซเครติสและอริสโตเติลเริ่มตั้งคำถามว่าความดีมาจากไหน ถ้าเราถูกกำหนดให้ดีหรือเลว แล้วเราจะรับผิดชอบต่อการกระทำได้หรือไม่ อริสโตเติลพูดถึงการเลือกอย่างมีเหตุผล ว่าเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์แตกต่างจากสัตว์ การเลือกอย่างมีเหตุผลคือหัวใจของเจตจำนงเสรี สำหรับอริสโตเติล การที่มนุษย์สามารถเลือกโดยผ่านการใช้เหตุผลถือเป็นการกระทำที่เราเป็นผู้ตัดสินใจเอง ไม่ใช่เกิดจากสัญชาตญาณหรือแรงกระตุ้นแบบสัตว์ ดังนั้นการเลือกอย่างมีเหตุผลจึงเป็นรากฐานของเจตจำนงเสรี เพราะมันแสดงว่าเราสามารถควบคุมการกระทำของเราได้ และมีความรับผิดชอบต่อมัน เพราะเรามีเหตุผลเราจึงมีอิสรภาพในการเลือก และเพราะเรามีอิสรภาพ เราจึงมีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เราเลือก แนวคิดนี้สะท้อนทั้งอริสโตเติลและเจตจำนงเสรี สำหรับศาสนา ทั้งคริสต์ ยิว อิสลามปักหมุดเจตจำนงเสรีไว้ในจริยธรรมบอกว่า พระเจ้ามอบเสรีภาพให้มนุษย์เลือกว่าจะทำบาปหรือไม่ ถึงแม้ว่าพระเจ้าจะรู้ล่วงหน้าว่าเราจะเลือกอะไรก็ตาม แนวคิดนี้เป็นประเด็นลึกซึ้งที่เชื่อมโยงกันระหว่างเจตจำนงเสรี และพระประสงค์ของพระเจ้า ในศาสนาแบบเทวนิยมอย่างคริสต์ ยิว และอิสลาม ซึ่งต่างก็มีพื้นฐานมาจากแนวคิดว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้าง ผู้ทรงฤทธานุภาพและทรงรู้ทุกอย่าง Omniscient Omnipotent Omnipresent แม้ว่าพระเจ้าจะทราบล่วงหน้าว่ามนุษย์จะตัดสินใจอย่างไร แต่พระองค์ก็ยังมอบเสรีภาพให้มนุษย์เลือกในการกระทำของตนเอง ต่อมาในยุคกลางเริ่มมีการมองเจตจำนงกับพระประสงค์ นักบุญออกัสตินมองว่าเจตจำนงเสรีมีจริง แต่เราต้องมีพระหรรษทาน สิ่งที่ให้อย่างไร้เงื่อนไขจากพระเจ้า พระพรแห่งความรักที่ทรงมอบให้กับเรา จากพระเจ้าเพื่อเลือกสิ่งที่ดี ส่วนนักบุญทอมัส อไควนัส ผสมผสานปรัชญากรีกกับศาสนาคริสต์ โดยเชื่อว่าเสรีภาพคือสิ่งจำเป็นต่อศีลธรรม ในทางกลับกัน นักคิดแบบกำหนดล่วงหน้า predestination อย่างเช่นจอห์นคาแวง เชื่อว่าเราถูกกำหนดไว้แล้ว คำถามคือ แล้วเรายังเป็นอิสระอยู่ไหม คำถามนี้เป็นหนึ่งในประเด็นหลักปรัชญาและเทววิทยา ถ้าทุกสิ่งรวมไปถึงชะตากรรมของเราถูกกำหนดไว้แล้ว อย่างที่จอห์นเชื่อ เรายังมีอิสระเสรีอยู่จริงหรือไม่ ความเชื่อของการลิขิตล่วงหน้า คาเวนเป็นผู้นำแนวคิดโปรเตสแตนต์สายหนึ่งในศตวรรษที่ สิบหก เขาเสนอว่าพระเจ้าทรงเลือกบางคนให้ได้รับความรอด และบางคนก็ถูกกำหนดให้พินาศ การเลือกนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกระทำหรือความดีของมนุษย์ แต่เป็นเจตจำนงของพระเจ้าโดยสมบูรณ์ ยุคต่อมาเป็นยุคเรืองปัญญา แสงแห่งเหตุผล นักปรัชญาอย่างเดคาร์ต ล็อก คานต์ เริ่มย้ายจากพระเจ้าสู่การใช้เหตุผล คานต์บอกว่าเรามีเสรีภาพภายใน เพราะมนุษย์มีความสามารถในการกำหนดกฎศีลธรรมของตัวเองเรียกว่า autonomy เสรีภาพที่แท้จริงไม่ใช่การทำอะไรก็ได้ตามใจ แต่คือความสามารถในการกำหนดกฎเกณฑ์ทางศีลธรรมให้กับตัวเอง โดยอิงจากเหตุผล ซึ่งนี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่า autonomy autonomy มาจากคำว่า auto ที่แปลว่าตนเองบวกกับ nomos ที่แปลว่ากฎหมาย autonomy คือความสามารถของมนุษย์ในการใช้เหตุผล เพื่อกำหนดสิ่งที่ควรทำ ไม่ใช่แค่สิ่งที่อยากทำ คือการไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ ความปรารถนาหรือแรงกดดันภายนอก ด้วยความเคารพต่อหน้าที่และกฎศีลธรรมสากล ยกตัวอย่างเช่น คืนกระเป๋าสตางค์ที่เก็บได้ คุณเดินอยู่ริมถนน แล้วเจอกระเป๋าสตางค์ใบหนึ่งตกอยู่มีเงินเยอะมาก และไม่มีใครเห็นคุณ เป็นแบบทั่วๆไปคุณอาจเลือกคืนกระเป๋าเพราะกลัวโดนจับ หรือหวังจะได้รางวัลจากเจ้าของ แบบนี้ไม่ใช่การกระทำที่มีออโตโนมีตามคานต์บอก เพราะคุณทำตามแรงจูงใจภายนอก ในแบบที่คานต์เขาสนับสนุนก็คือคุณคืนกระเป๋าสตางค์เพราะคุณรู้ว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องตามหลักศีลธรรม ไม่ใช่เพราะกลัวโดนจับ ไม่ใช่เพราะอยากได้คำชม แต่เพราะการไม่ขโมย คือกฎสากลที่คุณเชื่อว่าทุกคนควรยึดถือได้เสมอ นี่คือการกระทำโดยอิสระแท้จริงในแบบของคานต์ คุณใช้เหตุผลของตัวเองในการเลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะขัดกับความโลภหรือผลประโยชน์ส่วนตัว ส่วนฮูมมองแบบเชิงวิทยาศาสตร์ว่าความประพฤติของมนุษย์มีสาเหตุ แต่เรายังรู้สึกว่าเราเลือกได้ ฮูมเชื่อว่าพฤติกรรมของมนุษย์มีสาเหตุ เช่นเดียวกับเหตุการณ์ทางธรรมชาติ พฤติกรรมของเราเกิดจากความปรารถนาและความเชื่อที่มีมาก่อนหน้า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆ หรือไร้สาเหตุ ทุกการกระทำสามารถอธิบายได้ว่าทำไมถึงทำสิ่งนั้น แต่เรายังรู้สึกว่าเราเลือกเอง ถึงแม้เบื้องหลังของการตัดสินใจจะมีเหตุผลทางจิตวิทยาและประวัติส่วนตัวมากำหนด แต่เรายังรู้สึกว่าเราควบคุมการตัดสินใจนั้นอยู่ และนี่แหละคือสิ่งที่ฮูมเรียกว่าเสรีภาพที่เข้ากันได้กับการมีเหตุและผล ตัวอย่างตามแนวของฮิวม สมมุติว่าเราตัดสินใจช่วยเพื่อนที่กำลังลำบาก ฮิวมจะบอกว่าเราไม่ได้ทำเพราะอิสระแท้ๆแบบลอยๆ แต่เราทำเพราะเรารู้สึกเห็นใจ เราเชื่อว่าการช่วยจะมีผลดี เราเคยถูกสอนหรือมีประสบการณ์มาก่อน ดังนั้นพฤติกรรมมีเหตุแต่เรายังรู้สึกว่าเราเลือกเอง ส่วนในยุควิทยาศาสตร์และจิตวิทยา ในยุควิทยาศาสตร์และจิตวิทยาซึ่งรุ่งเรืองขึ้นตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สิบเก้า นักคิดเริ่มตั้งคำถามว่ามนุษย์มีเจตจำนงเสรีจริงหรือไม่ เมื่อวิทยาศาสตร์มองว่าทุกสิ่งในธรรมชาติเกิดขึ้นจากเหตุและผล ความเชื่อเดิมที่ว่ามนุษย์สามารถเลือกได้อย่างอิสระจึงถูกสั่นคลอน ซิกมันด์ ฟรอยด์ นักจิตวิทยาชาวออสเตรียเสนอว่าการกระทำของเรามีรากฐานจากแรงขับใต้จิตสำนึก เช่นแรงขับทางเพศหรือความรุนแรงที่เราอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามีอยู่ สิ่งที่เราคิดว่าเราเลือกอาจเป็นผลสะท้อนจากความขัดแย้งภายในเหล่านั้น ในมุมมองของซิกมันด์ ฟรอยด์ คำถามที่ว่ามนุษย์มีเจตจำนงเสรีจริงหรือไม่ จะได้รับคำตอบที่ออกไปในเชิงสงสัยหรือปฏิเสธมากกว่าการยืนยันว่าเรามีเสรีภาพโดยสมบูรณ์ ฟรอยด์มองว่าพฤติกรรมของมนุษย์ส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจอย่างมีสติ แต่ถูกขับเคลื่อนโดยแรงผลักดันจากจิตไร้สำนึก เช่น สัญชาตญาณ ความปรารถนา ความกลัว หรือประสบการณ์ในวัยเด็กที่ถูกกดทับไว้ ซึ่งมักจะอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา ตัวอย่างแนวคิดที่เกี่ยวข้อง Id Ego Super Ego ฟรอยด์อธิบายว่าจิตใจมนุษย์ประกอบด้วยสามองค์ประกอบ Id เป็นแรงขับดิบเถื่อน เช่นความใคร่ ความก้าวร้าว Super Ego อัตตาที่ยึดมั่นในศีลธรรม คือตัวแทนของค่านิยมสังคมศีลธรรม และ Ego ทำหน้าที่ประนีประนอมทั้งสองฝ่าย ฟรอยด์มองว่ามนุษย์ไม่ได้ตัดสินใจอย่างอิสระแต่เกิดจากแรงตึงระหว่างสามส่วนนี้ การกดทับ repression เรามักจะกดทับความทรงจำหรือความรู้สึกที่เจ็บปวดไว้ในจิตไร้สำนึก ทำให้เราเลือกอะไรบางอย่างโดยที่ไม่รู้ตัวว่าเหตุผลจริงๆมาจากอดีต Slip of the tongue Dream Analysis ฟรอยด์เชื่อว่าความผิดพลาดเล็กๆ หรือความฝันแสดงออกถึงความปรารถนาในจิตไร้สำนึก ซึ่งสะท้อนว่าแม้กระทั่งคำพูดหรือความฝันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราควบคุมได้ทั้งหมด คำว่า slip of the tongue ในบริบททั่วไปสามารถแปลได้ว่า พูดผิด หลุดปาก หลุดคำพูด เผลอพูดออกมา ถ้าแปลในเชิงจิตวิเคราะห์แบบฟรอยด์ที่จะมีคำที่เขาใช้กันบ่อยๆที่เรียกว่า Freudian slip ที่เชื่อว่าการพูดผิดไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เกิดจากความปรารถนาในจิตไร้สำนึกที่เผยออกมาโดยไม่ตั้งใจ ในกรณีนี้อาจแปลและตีความได้ว่า เป็นการหลุดพูดจากจิตไร้สำนึก คำหลุดจากใจลึก การพูดโดยไม่รู้ตัวจากแรงขับภายใน คำหลุดที่เปิดเผยความจริงในจิตใจ ฟรอยด์ไม่เชื่อว่ามนุษย์มีเจตจำนงเสรีอย่างสมบูรณ์ เพราะการกระทำของเราส่วนใหญ่ถูกขับเคลื่อนด้วยจิตไร้สำนึกที่เราไม่อาจรู้เท่าทันได้อย่างแท้จริง ส่วนอีวาน พาลอฟ นักสรีรวิทยาชาวรัสเซียแสดงให้เห็นว่าการตอบสนองของสัตว์รวมถึงมนุษย์สามารถถูกกำหนดได้ด้วยเงื่อนไขเช่น สุนัขหลั่งน้ำลายเมื่อได้ยินเสียงระฆัง เพราะมันเรียนรู้ว่าเสียงนั้นสัมพันธ์กับอาหาร นี่เรียกว่าการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิก ส่วน บี เอฟ Skinner นักจิตวิทยาชาวอเมริกันขยายแนวคิดนี้ โดยเสนอว่าพฤติกรรมมนุษย์ทั้งหมดเป็นผลลัพธ์ของการเสริมแรง reinforcement ไม่ใช่การเลือกโดยเสรี เขาเรียกวิธีนี้ว่าการวางเงื่อนไขแบบการกระทำ เราทำสิ่งที่นำไปสู่รางวัล และหลีกเลี่ยงสิ่งที่นำไปสู่โทษ มุมมองของ บี เอฟ Skinner ผู้ก่อตั้งแนวคิดพฤติกรรมนิยมแบบปฏิบัติการ เขาปฏิเสธแนวคิดเรื่องเจตจำนงเสรีอย่างชัดเจน โดยเห็นว่าพฤติกรรมของมนุษย์ไม่ได้เกิดจากการเลือกอย่างอิสระของจิตใจหรือวิญญาณ แต่เกิดจากการเสริมแรงและประวัติการเรียนรู้ ซึ่งเป็นผลของสิ่งแวดล้อมโดยตรง ประเด็นหลักในมุมมองของสกินเนอร์ก็คือพฤติกรรมเท่ากับผลของสิ่งแวดล้อม มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าจากภายนอกและโลกภายในเช่น ความตั้งใจหรือความคิดไม่ใช่ปัจจัยหลักในการกำหนดพฤติกรรม เจตจำนงเสรีเป็นภาพลวงตา เขาให้เหตุผลว่าเรารู้สึกว่าเราเลือกเอง แต่ในความเป็นจริง พฤติกรรมของเราถูกควบคุมโดยประสบการณ์ในอดีตและแรงเสริมทางสังคมและวัฒนธรรม เช่น รางวัลการลงโทษหรือการยอมรับจากผู้อื่น การควบคุมพฤติกรรมสามารถคาดเดาได้ หากเข้าใจประวัติของการเสริมแรงและเงื่อนไขของสิ่งแวดล้อม เราก็สามารถคาดเดาและควบคุมพฤติกรรมมนุษย์ได้โดยไม่จำเป็นต้องอ้างอิงถึงอิสรภาพ ทางเลือกไม่ได้มาจากการตัดสินใจเสรี แม้มนุษย์จะมีทางเลือกหลายทาง แต่ทางเลือกที่เลือกมักเกิดจากผลของแรงเสริมในอดีต ไม่ใช่จากความตั้งใจอิสระ เมื่อนำแนวคิดเหล่านี้มารวมกัน จะเห็นว่าในยุคนี้เจตจำนงเสรีถูกมองว่าเป็นภาพลวงตา ที่เกิดจากการไม่เข้าใจกลไกภายในและภายนอกที่กำหนดพฤติกรรมของเรา วิทยาศาสตร์และจิตวิทยา ซึ่งวางรากฐานให้เราคิดใหม่ว่าเราคือใคร และเราเลือกได้จริงหรือไม่